อ่ะกราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยรายการวันนี้อยู่กับผมจานโอคนเดิมสำหรับโปรแกรมบอลวันนี้พามาดูชิงแชมป์สโมสรโลก 2 คู่แล้วกันในรอบ 8 ทีมสุดท้าย คู่แรกเป็นฟูมิเนเซ่เจอกับอันฮิลานแล้วก็อีกหนึ่งคู่เนี่ยเป็นไพไมรัสเจอกับเชลซี 2 คู่โปรแกรมบอลวันนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจสำหรับคู่แรกเป็นฟูมิเนเซ่กับอันฮิลานก็เดี๋ยวพาไปดูผลงานในเกมล่าสุดที่2ทีมนี้เนี่ยเคยเจอกันมาก่อนละกัน สำหรับผลงานเกมในแมตช์ล่าสุดที่2ทีมนี้เจอกันมา2ทีมนี้ไม่เคยเจอกันมาสักเกมเลยเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่พวกเขาเนี่ยได้เจอกัน ส่วนทางด้านของฟูมิเนเซ่เนี่ยผลงาน5เกมหลังสุดเนี่ยรวมทุกลีกทุกรายการแล้วเนี่ยผลงานก็ถือว่ายังไม่ได้ดูว่าน่าเป็นห่วงโดย5เกมเข้าวินไป3เกมเสมอ2ยังไม่แพ้นัดล่าสุดเนี่ยเฉือนชนะอินเตอร์มิลานได้ 2-0 เสมอกับมาเมโรดี้เก็บชัยชนะของฮุนเซนฮุนไดได้ 4-2 เสมอบูรุเซียดอร์ทมุนด์ชนะอินเตอร์นาซิอองนาในนัดสุดท้ายอีก2-0 ฤดูกาลนี้ผลงานฟลูมิเนเซ่เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ดูว่าน่าเป็นห่วงโดย5เกมเข้าวินไป3เกมเสมอ2ยังไม่แพ้เลย ส่วนในหน้าของอันฮิลานผลงานเกม5นัดหลังสุดเนี่ยรวมทุกลีกทุกรายการแล้วเนี่ยมีชัยอยู่ทั้งหมดเนี่ย2เกมเสมอ3ยังไม่แพ้เช่นกันก็นัดล่าสุดเนี่ยเสมอแมนซิตี้ได้ 2-2 เก็บชัยปาชูก้า 2-0 เสมอเรดบูลซาบวก 0-0 เสมอเรอัลมาดริด 1-1 เก็บชัยทางด้านของอันคาดิยาสเนี่ยในเกมสุดท้ายอีก2-0 ฤดูกาลนี้ถือว่าผลงานเกมอันฮิรานก็ไม่ได้ถือว่าน่าเป็นห่วงโดย5นัดหลังสุดเนี่ยมีชัยอยู่2เกมเสมอ3ยังไม่แพ้ใครเลย สำหรับทางด้านของกระแสต่างประเทศวันนี้เนี่ยเขาฟันธงคู่นี้กันว่ายังไงบ้างเขาบอกว่าเกมนี้วันนี้เนี่ยจะเป็นในด้านของอันฮิรานจะทำการจบเสมอกับฟูมิเนเซ่เนี่ยด้วยสกอร์ที่1-1หรือไม่ก็อาจจะเฉือนชนะกันด้วยสกอร์ที่2-1ถามว่าโอกาสเนี่ยมีกันทั้ง2ทีมไหมโอกาสเนี่ยมีกันทั้ง2ทีมอยู่แล้วแต่ถ้าเลือกให้มองจริงฟูมิเนเซ่เนี่ยผลงานก็ถือว่าไม่ได้ดูย่ำแย่ส่วนในด้านของอันฮิรานผลงานเนี่ยก็ไม่ได้ดูย่ำแย่เช่นกันฉะนั้นคู่นี้เนี่ยมีสิทธิ์จบเสมอกันสูงด้วยที่ว่าผลงานดีทั้งคู่เนาะแต่ถ้าเลือกให้มองจริงวันนี้ผมแอบเชียร์ทางด้านของ ฟูมิเนเซ่ไว้มากกว่าเนาะฉะนั้นคู่นี้ขอไปที่ฟูมิเนเซ่ละกันขออนุญาตส่วนกระแสต่างประเทศละกันพี่ชา อ่ะสำหรับทางด้านของชิงแชมป์สโมสรโลกรอบ8ทีมสุดท้ายอีกหนึ่งคู่ก็เป็นทางด้านของไพเมรัสวันนี้ทำการเจอกับเชลซีคู่นี้ก็น่าสนใจด้วยเช่นกันส่วนผลงานเกมเดี๋ยวพาไปดูทางด้านของไพเมรัสก่อนละกัน ล่าสุดที่2ทีมนี้เจอกันมาเนี่ยจบลงด้วยการเสมอกันด้วยสกอร์ที่1-1โดย ในนัดนั้นเนี่ยไพเมรัสก็โดนใบแดงไป1คนเนาะ ส่วนทางด้านของพายไมรัสผลงานเกม 5 นัดหลังสุดเนี่ยรวมทุกลีกทุกรายการแล้วเนี่ยมีชัยอยู่ 1 เกมเสมอ 3 แพ้ 1 เกม ผลงานเนี่ยถือว่าหนักเสมอไปถึง 3 เกม เกมล่าสุดเนี่ยเสมอโบตาโฟโก เสมออินเตอร์ไมอามี่เก็บชัยอานารีไคโร 2-0 เสมอปอโต้แพ้คูไซโร่ในนัดสุดท้ายอีก 2-1 ถือว่าผลงานเกมทางด้านของไพเมรัสเนี่ยยังหนักทางด้านของติดเสมอ โดย 5 เกมเสมอไป 3 เกมเลย แล้วก็มีชัย 1 เกม แพ้ไป 1 เกม นัดล่าสุดก็เสมอกับโบตาโฟโกมาด้วยสกอร์ที่ 0-0 นั่นเอง ส่วนทางด้านของเชลซีในฤดูกาลนี้เนี่ยผลงาน 5 เกมหลังสุดเนี่ยมีชัยอยู่ 3 เกม เสมอ 1 แพ้ 1 เกม ผลงานเกมก็ถือว่าไม่ได้ดูว่าน่าเป็นห่วง โดยในนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับเบนฟิก้าได้ 1-1 เก็บชัยทางด้านของเดอทูนิส 3-0 แพ้ฟลาเมงโก 3-1 เก็บชัยลอสแอนเจลิส 2-0 ชนะเรอัลเบติสในนัดสุดท้ายนี่อีก 4-1 ฤดูกาลนี้เนี่ยทางด้านของเชลซีผลงานเกมเนี่ยมาดีอยู่แล้ว โดย 5 นัดเนี่ยเข้าวินไป 3 เกมเลย เสมอ 1 เกม แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่ 1 เกมเท่านั้น นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับเบนฟิก้า ส่วนทางด้านของกระแสต่างประเทศวันนี้เนี่ยเขาฟันธงคู่นี้ว่ายังไงบ้าง เขาบอกว่าเกมนี้ชัยชนะวันนี้เนี่ยเขาจะยกให้เป็นทางด้านของไพเมรัสจบเสมอ 2-2 กับทางด้านของเชลซี ถามว่าโอกาสเนี่ยมีกันทั้ง 2 ทีมไหมโอกาสเนี่ยมีกันทั้ง 2 ทีมอยู่แล้วเนาะสำหรับ 2 ทีมนี้ผลงานก็ถือว่าไม่ได้ดูว่าย่ำแย่กันทั้ง 2 ทีม แต่ทางด้านของไพเมรัสเนี่ยผลงานจะหนักไปทางด้านของติดเสมอ โดยเสมอไป 3 เกมชนะ 1 เกม แพ้ 1 เกม ส่วนทางด้านของเชลซีผลงานเกมเนี่ยมาดีอยู่แล้ว โดยมีชัยอยู่ 3 เกมเลย เสมอ 1 เกมแพ้ 1 เกม นัดล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับเบนฟิก้ามา ฉะนั้นคู่นี้ถ้าเลือกให้มองจริงวันนี้ แนะนำว่ามองไปทางด้านของเชลซี ส่วนตัววันนี้แอบชอบเชลซีมากกว่า ฉะนั้นคู่นี้ก็ฟันธงไปที่เชลซีได้เลยพี่ชาย